นางสาวศรัญญาชำนิแม่ของน้องการ์ตูน เจ้าของ เฟซบุ๊ก ร้านสเต็กคุณแม่การ์ตูน Mother's Grill Steak House ย่างด้วยรักหมักด้วยใจ ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์คลิปสุดสะเทือนใจ พร้อมข้อความย้อนอดีตสุดเศร้า นับตั้งแต่ทราบข่าวว่าตั้งท้องน้องการ์ตูน ทั้งตนและสามีต่างก็ดีใจกันมาก ต่างช่วยกันทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ช่วยกันหาเงินและเก็บหอมรอมริบ เตรียมไว้เลี้ยงดูลูกน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลกให้ดีที่สุด เฉกเช่นเดียวกับคนที่กำลังจะเป็นพ่อแม่ทุกคน ทุกคนต่างก็คิดเหมือนกัน แม่ผู้ใจสลายยังบรรยายต่อไปว่าเธอและสามีต่างทุ่มเทความรักเลี้ยงดูลูกน้อยคือน้องการ์ตูนอย่างเต็มที่ นับตั้งแต่เกิดจนอายุได้ห้าขวบ ลูกเองก็เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย ร่าเริง ช่างคุย เป็นกำลังใจและเป็นศูนย์รวมของความรักของทั้งครอบครัว แต่แล้วภาพแห่งความสุขก็พลันพังทลายลงไปในพริบตาจากอุบัติเหตุ รถกระบะพุ่งชนร้าน พรากชีวิตสามีที่สละชีวิตเอาตัวรับแรงกระแทกแทนลูกสาว ขณะลูกเองแม้รอดชีวิตแต่ก็อาการสาหัสปางตาย แม้จะเข้มแข็งจนสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ แต่ก็ต้องกลายเป็นคนพิการติดเตียง สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือฝันร้ายที่ผ่านเข้ามา และไม่มีวันหายไป แต่ทิ้งรอยบาดแผลหนักให้เราทั้งครอบครัวแม่ต้องดิ้นรนต่อสู้ทุกทรมานกับความอยุติธรรมมานานเกือบสิบปี จนปีนี้คดีความกำลังจะหมดอายุในวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชีวิตคนทำผิดยังคงลอยนวลเสพสุขเหมือนเดิม ต่างกับชีวิตของเหยื่อที่ทั้งยังเจ็บปวดทั้งกายและใจของทั้งคนอยู่ และคนที่จากไป มันไม่ได้ถูกปลดล็อกจากอดีตเหมือนเดิม ตราบใดที่คนทำผิดไม่รับผิดชอบในความผิดของตัวเองสำหรับคู่กรณีคือนางสาวน้ำพึ่งใจเสงี่ยมผู้ขับขี่รถกระบะซึ่งศาลพิพากษาจำคุก สอง ปี หก เดือน แต่ลดโทษเหลือจำคุก หนึ่ง ปี โดยไม่รอลงอาญา ปรับ สามพัน บาท พร้อมสั่งให้ชดใช้สินไหมทดแทนรวม หกล้านสามแสนสามหมื่นหกพัน บาท ปัจจุบันพ้นโทษออกมาจากคุกแล้ว แต่ทางครอบครัวของน้องการ์ตูนยังไม่ได้รับการติดต่อ และไม่ได้รับเงินชดใช้เยียวยาแต่อย่างใด ซ้ำยังออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ขอโอกาสเริ่มต้นชีวิตดีๆ หลังต้องเสียเวลากับคดีน้องการ์ตูน พร้อมย้ำจะไม่เยียวยาตามที่ครอบครัวน้องการ์ตูนเรียกร้อง และประวิงเวลาให้นานที่สุด นี่เป็นอีกบทละครชีวิตที่สังคมควรหันมามอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเข้าไปช่วยเหลือ อย่าปล่อยให้ความหวังที่จะได้รับการเยียวยาต้องหมดสิ้นไป พร้อมอายุความ